โอ้โหโอ้โหโจ้โจ้เพียบโอ้โห โจ้เธออยู่ไหนโจ้ โจ้ฉันโดนแล้วโจ้ โจ้ฉันตายแล้วนะโจ้เธอรู้ตัวหรือเปล่า เธอรู้ตัวหรือเปล่า โจ้เธอได้ยินฉันไหมฉันตายแล้วนะ เธอ ฉันกำลังอยู่แถวโพชิงกิมีคนด้วย
เธอไปอยู่บ้านในโพชิกิแล้วออกเลยขับรถหนีไปเลย
เธอไม่พูดอ่ะฉันขับรถชนต้นไม้โอ้ เอาแล้วนะ
เอาอะไร
ก็เอาของก็สิ
เธอมีก็น้ำมันปะน่ะ
ฉันเห็นน้ำมันอยู่ฉันกำลังจะไป1 2 3
นับทำไม
1 2 3เดี๋ยวฉันตก1 2 3โอ้ยโจ้โจ้โจ้ เธอเดี๋ยวก็มีคนมา1 2 3 1 2 3 1 2 3
นับทั้งคืนเลยวันเนี้ย
โจ้ฉันจะเอาน้ำมันก่อนนะ1 2 3 1 2 3ตกโจ้ตกอะ
เธอจะได้ไหม
ตกอีกแล้ว
เดินข้างล่างไหมฟาร์มตามดินตามหญ้าไหม
เออจะได้แล้วเนี่ยโอเคได้น้ำมันแต่ยังไม่ได้ปืนนะอ้าวแล้วทิ้งปืน flare ทำไมวะ อ๋อโจ้ถ้าเก็บปืนในนี้มันจะทิ้งปืน flare เธอเอาปืน flare ปะเอ๊ะหรือว่าฉันเคยเก็บปืน flare ไว้ปะ โจ้เธอจะเอาปืน flare ไหม
อ้าวเธอจะเอาไหมล่ะ
ฉันไม่เอาฉันจะเอาปืนหิมะ
เธอมีรถมา
โจ้ทำไงอะ
มาตรงฉันเนี่ย
โจ้แล้วปืน flare
มันอยู่ตรงนี้ ล่วงมาเร็ว
โจ้โจ้มันเจ็บ
หมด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  ฟิตระเบิดฉันสวยปะ
มา โอ้ย
ยิงดิเธอ
ไหนวะ
น็อกหนึ่งเธอกำเนใส่มันก่อน ปาไฟไป
ปาไฟปาไฟ
ยังไม่หมดนะเธอถอยกลับมา
ถอยถอย
เธอมี option เปล่า
นั่นคืออะไร มีปืน
option นะพวกระเบิดพวกอะไรพวกนี้
มี smoke จ้อมี smoke
มาขึ้นรถ
โจ้โจ้โจ้ลืมเมียลืมเมีย
ยิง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 หลังต้นไม้นะยิง อย่าย่ออย่าย่อเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวยิงไม่โดนจะย่อทำไมเนี่ย
โอเคโอเคพี่อยู่ที่ปลอดภัยอยู่ อะไรจ้า
เอาขึ้นสิ ว้าย
โจ้ แม่ย่านางตกใจหมดแล้วเนี่ย
เธอคนมา
โจ้รับเมียด้วยเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยเธอไม่กดเดิน
สามารถ
เธอซ้ายมือ
อยู่ไหนวะ
เอ๊ะ อะไรกินโอ้ไอ้
โจ้โจ้ลูกหมด โจ้โจ้โจ้
อย่าเพิ่งเรียก ไม่ต้องตบมือกูไล่ขับไล่มาให้ตั้งนานยิงมันไม่โดนสักหน่อยเลยโอ้โห
โจ้ชุบโอ้ยเจ็บคอมากเลยโจ้ ฉันเจ็บคอจริง
เอออยากยิงก็ยิงเถอะ
แล้วเธอไม่อยู่เก็บไหม1 2 3
นับทำไมอ่ะ
เอาให้จังหวะไง
วิ
โจ้โจ้ทำไง
เธอใช้ W
โจ้โจ้ลงมาโจ้
ลงมาแล้วเธอมันมาแล้ว เธอต้องเล่นนะ
โอ้โจ้แล้วอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
Thank you.
เธอลองเน็ต เธอมานั่งดิ เธอมาตรงนี้เธอมาตรงนี้ เฮ้ยเธอไปนั่งเลย
ก็เธอบอกให้นั่งรถ เธอบอกให้นั่งอ่ะโจ้
เธอเร็วเธอ
โอ๊ยก็เธอบอกให้นั่ง
กูให้มานั่งข้างรถ มานั่งบนรถให้มันเสียงดังทำไม
เธอบอกให้นั่ง
คือฉันนั่งบนรถเพื่อจะดึงยาเว้ย
ก็เธอไม่รู้
แล้วเธอมานั่งบนรถให้มันเสียงดังทำไมฉันไม่ได้
ฉันนึกว่าแบบว่านั่งบนรถเนียนๆมันจะได้ไม่เห็น
ถ้าเธอนั่งคนขับมันก็สตาร์ทเครื่องดีวะ
ฉันไม่รู้ไงฉันเห็นว่าเออเธอมานั่งนึกว่าเดี๋ยวพอฉันนั่งก็ได้เดี๋ยวเธอจะหาว่าโง่จริงๆไม่ยอมนั่งรถฉันก็เลยนั่งรถ
กูนั่งบนรถเพื่อที่จะดึงยา
ฉันนึกว่าแบบเธอจะเนียนแบบว่าศัตรูมาแล้วไม่เห็นแบบว่าเอ้ยอยู่ไหนวะอ๋อมันอยู่ในรถฉันก็เลยแบบเออแม่